รณรงค์มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ชุมชนบ้านมอน ชุมชนบ้านสายน้ำเย็น ประชุมรับมอบนโยบายมาตรการควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อำเภอกะทู้ รณรงค์มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ชุมชนหาดป่าตอง ถนนทวีวงศ์ รณรงค์มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ชุมชนบ้านโคกมะขาม และชุมชนชายวัด ถนนพระบารมี มอบข้าวสารอาหารแห้งและวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารให้แก่แรงงานข้ามชาติที่ถูกกักตัว วันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง มอบหมายให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางสมจิตหลิมพัฒนวงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง นางปรายานัทดุษฎีพิริยะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและตัวแทนเจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่พำนักอาศัย ตลอดจนผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจในพื้นที่ชุมชนบ้านมอนและชุมชนบ้านสายน้ำเย็น ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ วัดอุณหภูมิตรวจหาเชื้อ ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะเมื่อเข้าใช้บริการสถานที่ต่างๆ อย่างเคร่งครัดเพื่อยับยั้งป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และลดโอกาสติดเชื้อสู่คนในครอบครัวและชุมชนของตนต่อไป วันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกะทู้ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง มอบหมายให้นายกิติสารคุรุ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมรับมอบนโยบายเกี่ยวกับมาตรการควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอกะทู้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอกะทู้ ตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรกะทู้ สถานีตำรวจภูธรป่าตอง สถานีตำรวจภูธรกำมะลา สาธารณสุขอำเภอกะทู้ บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลป่าตอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายไตรทิพย์สกุลประดิษฐ์ นายอำเภอกะทู้เป็นประธานในการประชุม วันอังคารที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และตัวแทนเจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อรณรงค์และประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ชุมชนหาดป่าตอง ถนนทวีวงศ์ ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ วัดอุณหภูมิตรวจหาเชื้อ ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะอย่างเคร่งครัด เพื่อยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ตำบลป่าตองต่อไป วันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และตัวแทนเจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อรณรงค์และประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนที่พำนักอาศัย ตลอดจนผู้ประกอบการในพื้นที่ชุมชนบ้านโคกมะขาม และชุมชนชายวัดถนนพระบารมี ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ วัดอุณหภูมิ ตรวจหาเชื้อใช้แอปพลิเคชันไทยชนะอย่างเคร่งครัด เพื่อยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ตำบลป่าตองต่อไป วันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง นางสมจิตหลิมพัฒนวงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ไก่ ผักสด และวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหาร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านการดำรงชีพให้แก่แรงงานข้ามชาติที่ถูกกักตัว ณ แคมป์แรงงานข้ามชาติแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ตำบลป่าตอง คำสั่งจังหวัดภูเก็ตที่ สี่สองศูนย์สองทับสองห้าหกสี่ มาตรการตรวจคัดกรองการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ต ทางด่านตรวจท่าฉัตรไชย ช่องทางน้ำ ท่าเรือทุกท่าในจังหวัดภูเก็ต และช่องทางภายในประเทศ ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต หนึ่ง ห้ามบุคคลและผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกประเภทเข้าจังหวัดภูเก็ต ทั้งทางบก ด่านตรวจท่าฉัตรไชย ทางน้ำ ท่าเรือทุกท่าในจังหวัดภูเก็ต และช่องทางอากาศจากภายในประเทศ ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต เว้นแต่เป็นบุคคลหรือผู้ขับขี่ยานพาหนะดังต่อไปนี้ หนึ่ง รถฉุกเฉินทางการแพทย์ ผู้ป่วยฉุกเฉิน กู้ชีพ กู้ภัย สอง ขนส่งยา วัสดุอุปกรณ์ เวชภัณฑ์ เคมีภัณฑ์ทางการแพทย์ สาม ขนส่งสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค สินค้าทางการเกษตร ปศุสัตว์ อาหารสัตว์ สี่ ขนส่งแก๊สหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง ห้า ขนส่งเงินของธนาคาร สถาบันการเงิน หก ขนส่งพัสดุและสิ่งพิมพ์ เจ็ด ผู้มีความจำเป็นในการเดินทางออกทางช่องทางระหว่างประเทศ ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ต้องมีตั๋วโดยสารของวันที่เดินทางเท่านั้น แปด ผู้ที่ได้รับคำสั่งหรือมีหนังสือมอบหมายจากต้นสังกัดให้ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการป้องกันและควบคุมโรคในจังหวัดภูเก็ต เก้า ผู้ที่ได้รับคำสั่งจากราชการให้ไปหรือมาปฏิบัติภารกิจจำเป็นเร่งด่วนในจังหวัดภูเก็ต สิบ ผู้ที่มีนัดหมายในชั้นศาล พนักงานอัยการ หรือพนักงานสอบสวน ซึ่งต้องมีเอกสารหลักฐาน หากเลื่อนเวลานัดหมายดังกล่าวจะทำให้เสียหายอย่างร้ายแรง หรือมีนัดหมายจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เสียหายแก่คู่กรณี หรือส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง สิบเอ็ด ขนส่งวัสดุก่อสร้าง เครื่องจักร และอะไหล่ที่ใช้ในการซ่อมบำรุง ที่ใช้ในการดำเนินการโครงการเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัย หรือโครงการของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานอื่นๆของรัฐในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน หรือกรณีจำเป็นเร่งด่วน สิบสอง กรณีอื่นใดซึ่งมีปัญหาในการปฏิบัติที่ต้องวินิจฉัยสั่งการ ให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ประจำด่านตรวจภูเก็ตเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาเป็นรายกรณีสำหรับผู้ที่ได้รับการยกเว้นเข้ามาในจังหวัดภูเก็ต จะต้องได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ซีโนแวคครบ สอง เข็ม ซีโนฟาร์มครบ สอง เข็ม หรือซีโนแวคเข็ม หนึ่ง และแอสตราเซเนกาเข็ม สอง หรือแอสตราเซเนกาหนึ่ง เข็ม โมเดอร์นาหนึ่ง เข็ม ไฟเซอร์ หนึ่ง เข็ม จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน หนึ่ง เข็ม ไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน หรือเป็นผู้ที่หายจากโรคโควิด สิบเก้า มาแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วัน และต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือวิธีการ Antigen Test ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นับแต่วันที่ได้รับการตรวจ สอง กรณีนักเรียนนักศึกษา อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ที่ไม่สามารถรับการฉีดวัคซีนได้ และมีความจำเป็นต้องเดินทางผ่านเข้าออกจังหวัดภูเก็ต เพื่อการเรียนการศึกษา ให้หน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษา หรือศึกษาธิการจังหวัดออกบัตรประจำตัวเป็นรูปแบบเดียวกัน แสดงต่อเจ้าหน้าที่หน้าด่าน และให้สำนักสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ และออกใบรับรองการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้มีผลใช้ได้ครั้งละไม่เกิน หนึ่ง เดือน สาม กรณีผู้มีนัดหมายฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง ต้องมีใบนัดหมายการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ที่จังหวัดภูเก็ต และต้องได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือวิธีการ Antigen Test มาจากนอกพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางถึง สี่ ต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะบนสมาร์ทโฟน และยินยอมเปิดแชร์ตำแหน่งที่ตั้งตลอดระยะเวลาที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ต ห้า แสดงเอกสารหลักฐานข้างต้นต่อเจ้าพนักงานก่อนเข้าจังหวัดภูเก็ต หก การใช้เส้นทางคมนาคมและการตรวจคัดกรองการเดินทาง ผ่านด่านตรวจท่าฉัตรไชย ห้ามบุคคลและยานพาหนะทุกประเภทเข้าจังหวัดภูเก็ต ระหว่างเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ยกเว้นเมื่อมีความจำเป็นเร่งด่วน หากปล่อยเนิ่นช้าไปจะก่อให้เกิดผลเสียหายอย่างร้ายแรง หรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ ให้มีผลตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำสั่งจังหวัดภูเก็ตที่ สี่สองศูนย์สี่ทับสองห้าหกสี่ มาตรการควบคุมการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว ในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว และห้ามเดินทางเข้าออกในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ สอง การเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว หรือการทำงานภายในจังหวัดภูเก็ต ให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนด และมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัด สาม กรณีที่พักอาศัย แคมป์ที่พัก หรือสถานที่ทำงานของแรงงานต่างด้าว เป็นพื้นที่เสี่ยงในการแพร่ระบาด ให้สสจ.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำการตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการ Antigen Test Kit หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภูเก็ตปิดสถานที่หรืองดกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ตามคำสั่งจังหวัดภูเก็ตที่ สี่สองศูนย์สามทับสองห้าหกสี่ ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค หนึ่ง โต๊ะสนุกเกอร์ บิลเลียด หรือโต๊ะพูล สอง ร้านเกมคอมพิวเตอร์ เกมออนไลน์ สาม โรงเรียนสอนมวยและโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ทุกประเภท วูซู คาราเต้ เทควันโด มวยไทย มวยสากล ยูโด โอกิโด เป็นต้น สี่ สระว่ายน้ำที่เปิดให้บริการประชาชนเป็นการทั่วไป ทั้งในส่วนของราชการและผู้ประกอบการเอกชน งดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค หนึ่ง สนามกีฬากลางแจ้งและสวนสาธารณะ ลานกิจกรรมสาธารณะโล่งแจ้ง เปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และห้ามเล่นกีฬาที่มีการปะทะกัน และต้องไม่มีผู้ชมหรือชุมนุมร่วมกัน สอง สถานที่ออกกำลังกายในร่ม เช่น โรงยิม ฟิตเนส โยคะ แอโรบิก คลาส เปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการตามขนาดพื้นที่ และทุกคนต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดส และปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำสั่งจังหวัดภูเก็ตที่ สี่สามศูนย์หกทับสองห้าหกสี่ เรื่องปิดสถานที่หรือห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค มีผลตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดมาตรการปิดสถานที่หรือห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคดังต่อไปนี้ หนึ่ง มาตรการปิดสถานที่บริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่โรค หนึ่ง สถานบริการผับบาร์คาราโอเกะ สถานบันเทิงทุกแห่งในท้องที่จังหวัดภูเก็ต เป็นการชั่วคราวต่อไป สอง สนามชนไก่ สนามกัดปลา สนามแข่งนก สนามแข่งไก่ สนามมวย หรือสถานที่จัดให้มีการเล่นการพนัน รวมถึงสนามฝึกซ้อมเป็นการชั่วคราวต่อไป สาม สถานที่จัดให้มีโต๊ะสนุกเกอร์ บิลเลียด หรือโต๊ะพูล สี่ ร้านเกมคอมพิวเตอร์ เกมออนไลน์ ห้า โรงเรียนสอนมวย และโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ทุกประเภท วูซู คาราเต้ เทควันโด มวยไทย มวยสากล ยูโด ไอกิโต้ เป็นต้น หก สระว่ายน้ำที่เปิดให้บริการประชาชนเป็นการทั่วไป ทั้งในส่วนของราชการและผู้ประกอบการเอกชน เจ็ด สถานศึกษาในระบบทุกแห่งทุกสังกัดในจังหวัดภูเก็ต และสถาบันกวดวิชาทุกแห่ง ยกเว้นโรงเรียนเอกชนนอกระบบที่มีเข้าร่วมชั้นเรียนไม่เกิน ห้า คน สอง ห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค หนึ่ง ห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันของบุคคลซึ่งมีจำนวนรวมกันมากกว่า ห้าสิบ คน เว้นแต่เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ สอง ห้ามรวมกลุ่มทำกิจกรรมสังสรรค์ดื่มสุราในพื้นที่สาธารณะ ชายหาด สวนสาธารณะ สาม มาตรการควบคุมแบบบูรณาการสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค หนึ่ง ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติ ยกเว้นเป็นตู้เกม เครื่องเล่น ร้านเกม สวนสนุก ให้งดบริการ สอง ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ให้บริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มในร้านได้ตามปกติ โดยงดการจำหน่ายและดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์ภายในร้าน สาม ตลาดสด ตลาดนัด ถนนคนเดิน ให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรค และจำกัดผู้เข้าใช้บริการตามขนาดของพื้นที่ หนึ่ง คนต่อ สี่ ตารางเมตร สี่ ร้านสะดวกซื้อ ให้เปิดดำเนินการได้ตามปกติตั้งแต่เวลา สี่ นาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ห้า สนามกีฬาหรือสถานที่เพื่อออกกำลังกายกลางแจ้ง สวนสาธารณะ ลาน พื้นที่กิจกรรม สาธารณะโล่งแจ้ง และกีฬาในร่ม สามารถเปิดบริการได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา แต่ห้ามเล่นกีฬาที่มีการปะทะกัน และต้องไม่มีผู้ชมหรือชุมนุมกัน หก สถานที่หรือสนามออกกำลังกายภายในร่ม โรงยิม ฟิตเนส โยคะ แอโรบิก คลาสออกกำลังกาย แบดมินตัน สามารถเปิดให้บริการได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สี่ การจัดกิจกรรมทางสังคม ให้งดการจัดงานสังสรรค์ งานเลี้ยง งานรื่นเริง กรณีจัดพิธีการตามประเพณีนิยม หากไม่สามารถเลื่อนได้ เช่น งานพิธีงานศพ งานอุปสมบท งานมงคลสมรส วันสำคัญทางศาสนาหรืองานบุญ ให้สามารถดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโรค ห้า มาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้ง ให้หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐ เจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการภาคเอกชน พิจารณาขยายการดำเนินมาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้ง หก การถ่ายทำภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และวิดีทัศน์ ซึ่งเมื่อรวมคนทำงานหน้าฉากและทุกแผนกแล้ว ต้องมีจำนวนไม่เกิน ห้าสิบ คน และต้องไม่มีผู้เข้าร่วมชมรายการ ยกเว้นไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในบางกรณี หรือบางช่วงเวลาของการถ่ายทำ ต้องดำเนินการตามแนวปฏิบัติสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ตามที่ได้รับอนุมัติจากสบค เจ็ด มาตรการตรวจสอบเข้มงวดกับสถานที่หรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคแบบกลุ่มก้อน ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้มงวดในการตรวจสอบสถานที่หรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค เช่น โรงงาน สถานที่พักแรงงานต่างด้าว หรือสถานที่อื่นๆให้เป็นไปตามเงื่อนไข ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมพลังคนป่าตองสู้โควิด สิบเก้า อยู่ป่าตอง รักป่าตอง ทำเพื่อป่าตอง แม้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง โดสแล้ว แต่ยังมีโอกาสติดเชื้อและแพร่เชื้อไปยังผู้อื่นได้ โดยเฉพาะผู้ที่อ่อนแอ ดังนั้นหากมีอาการป่วยคล้ายหวัด ให้สังเกตตัวเองและระวังไม่ให้แพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น งดออกจากบ้านอย่างน้อย เจ็ด วัน รักษาระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย สอง ชั้น หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ เพื่อควบคุมสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน ติดตามความเคลื่อนไหว อัปเดตกิจกรรมของเทศบาลเมืองป่าตอง ในรายการ Patong Weekly News ทุกวันศุกร์ ทาง Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง